ทำได้ เอารอบนี้ไม่ได้นะหนึ่ง สองสามมาเลย อุ้ย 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 อุ้ย
ม้าหมุนครับม้าหมุนม้าหมุน
โอ้โหโอ้โห
โอ้ไม่ไหวครับ เจอม้าหมุนเข้าไป
มึงไม่ได้ม้าหมุนมึงกำลังหมุนม้า
พี่หวา ทำไมแรงเยอะกว่าม้าอีกนะ ยกตัวลอยเลยอ่ะ เออเป็นแบบนี้ขี่ไม่ไหวแล้วไป ต้องมึงละ
ผมขี่ให้ดูว่าการขี่ม้า
ได้โตไป โอ้โหเป็นโอ้ยขี่ไหว
นี่
โอ้โห ไอ้นี่ โอ้โห เฉียบอ่ะ
เตรียมเตรียมมาแล้ว
มาดูม้าโนออนนะครับนี่ เฮ้ยโอ้โห
ตุยเลย
แป๊บเดียวเข้าไปอีกแล้วขอโทษ
จะบ้าหรือไง
วันนี้เรื่องเร็ว
เอกเฉยเลยเอ้า
วันนี้เรื่องเร็วจัดการพระเอกก่อน
ไอ้มอสไม่มาหลายงานมาขี่มั้ง
อ่าได้ดิ
นางกูขี่แทนมึงมาหลายงานแล้ว
นี่ครับดาวตลกที่คุณถามหาครับ
ถามหาหาอะไรจะให้อะไรมันออกเนี่ย ลิเกหาอะไรไม่มาเลยเอ้าโชว์ศักยภาพมอส
เอาแล้ววันนี้จะไปตับที่ไหนนะครับ มอสมาเล็งแล้วนะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว
ไอ้เจ้าสะดุดล้มเอาโหนี่ ล้มครับหนีหนี
ลงแล้ว ล็อกเป้า
วันนี้โอ้โห
อุ้ยล้มอุ้ยสะดุดเฉยเลย อุ้ยสะดุดเฉยเลย ไม่ตั้งใจ
ถ่ายรูปพี่นิ
นับหนึ่งถึงสามคนไทยยิ้มนะครับ
เฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมมันโยนตรงนี้อ่ะ
มันไม่
โยนไปฝั่งนู้นดิ นู่นนะลิเกมีคนเยอะๆตังค์เยอะๆมาโยนมาฝั่งนี้
เอาฝั่งไหน
เอาฝั่งนู้น
ก็มึงชอบสาวๆไม่ใช่ไง
นี่ไงแม่คนนี้ไงที่เผื่อเขาให้ไอ้เติ้ลสี่พันและให้ไอ้เติ้ลในเรื่องอีกสี่พันให้สอง ให้ดำดงสองรอบเลย
เหรอ
เออฝั่งนู้นมา
อ่ะ
เอ้า
มาดูอีกสักรอบนะครับนี่ ไอ้มอสพยศนะครับโอ้โห
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ้าวล้มอีกแล้วอาจารย์
กางเกงอะไร วะ
โอ้โหประสบการณ์ชีวิต
ไม่ได้มีความแน่นหนาเลยกางเกงมึงเนี่ย
ไอ้เนี่ยหนากูยังเชื่อมึงใส่นะ
มึงยืนใส่ดีๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เร็วๆสิ
เข็มขัดนะครับเข็มขัดของน้องแฮร์เมสเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
ใบแดงครับเตะตัดขาลูกนี้ ลอยเลย
เหมือนนางเงือก
เฮ้ยไอ้เติ้ล
ฮะ
แม่บอกว่าให้ลงไปทางนั้นได้รางวัลเร็ว
เอาอีกแล้วครับ
เนี่ยแม่หนูเหมือนนาง
มันใส่เป็น ใส่เป็นนางเงือกเลย
โอ้โหลงมาตั้งไกลได้หกสิบบาท เอาร้อยหนึ่งขอบคุณครับ
นางเงือกครับนางเงือก
จ๋าแม่
ไอ้เติ้ลน่าเกลียดแล้ว มึงซื้อกางเกงใครซื้อมาให้มึงเนี่ย
ฮะ
ไม่ดูไซส์ให้มึงเลย
ซื้อเปิดโต
ยืมพี่เจเจมาแม่
โอ้โหไอ้เติ้ลตามทั้งนั้นเลย
จะเสียเวลาหรือเปล่า ฮะ เอาทำเพื่อแฟนคลับแม่หนูลงทีเดียวรวดเดียวนะแป๊บเดียวนะใครชูมือไว้ใครให้ชูมือไว้เลย เร็วสอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เติ้ลข้างหน้านี่ข้างหน้าเสื้อเขียวนี่ ไป เติ้ลเร็วๆ เดินช้าแล้วเนี่ยเติ้ล เติ้ลวิ่งให้เต็มที่เลยเนาะ ข้างหน้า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  เติ้ลวิ่งให้เต็มที่เร็ว
วิ่งรับรางวัลแบบสี่คูณร้อยครับ <laughs> ว้าย
ข้างหน้าข้างหน้า นี่นี่นี่ เติ้ลทางนี้ทางนี้ซ้ายซ้ายนู่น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 โอ้โห เร็วเร็ว ไอ้เติ้ลวิ่งเร็วๆเลยฉากนี้ติ๊บรวมนะ
หมดแรงเลย กูตับเลยครับ
เร็ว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 
ตามกฎใครลงทิปรวมครับท่านผู้ชม
ฉากนี้ติ๊บรวมอยู่แล้ว
อยู่อยู่สี่คนก็รวมสี่หารสี่นะครับ
โอ้โหเยอะไปหมดเลยทีนี้เติ้ลเอ้ย
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเลย
เติ้ลเติ้ล
กางเกงก็จะหลุด
แปลนู่นนี่อันนี้มาฝากก่อน
ฝากไว้ก่อน
โอ้โหมีแบงค์พันด้วยเหรอ
ผมเลยวิ่งเก็บเห็ดครับ
โอ้โห นี่ คืนนี้น่าจะติ๊บรวมใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แบ่งกันนะครับแบ่ง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอันนี้หนึ่งร้อยนี่ นุหญิงมอส นุหญิงมอสนุหญิงมอส
วิ่งสับตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนุหญิงมอสนุหญิงมอสขาดสามร้อยว่ะ โอเค นุหญิงมอส นุหญิง มอสมอส อันนี้เหรอ
ไปหารสามทั้งนั้น
นี่ครบแล้วอ่ะหยิบไป
หยิบไป
อ่ะอันนี้ของมึง
ขอบคุณครับ ชื่นใจคนภาษีเจริญน่ารักจริงๆ
ขอบคุณครับ
วิ่งรอบทิศเลยครับ
โอเคเอ้ยอันนี้อะไรในซองเนี่ย แม่พลอยเพชรบุรีโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็นลำเป็นสันครับเป็นลำเป็นสัน
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ้า เกินใบหนึ่งอะดิเอ้าเอาไป
โอ้เต็มเต็มเลยได้เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย
ขอบคุณมากครับ
โอเคไปแยกย้าย
ทิปรวมครับทิปรวมหันสี่หารได้ลงตัวมากนะหารได้ลงตัว
ฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้ อันนี้ของพี่นะ
เป็นธรรมสุดๆสำหรับเติ้ลนะฉากนี้
ไปเร็วเล่นลิเกต่อ
หายเหนื่อยครับได้ส่วนแบ่งแล้วหายเหนื่อย
ไปกันต่อครับ continue เลยนี่ ไม่รอช้า
ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว ไม่เล่นแล้วครับ ไม่เล่นแล้วครับ
มีคนเหงาอยู่ครับนี่
โอ้โหแบ่งเป็นธรรมขนาดนี้ชื่นใจ
นี่แบ่งภาพเลย ลงไปข้างล่างวิ่งวิ่งวิ่ง
ได้เท่าไหร่
สี่สิบ
โอ้โหได้ เยอะกว่าเพื่อน
พูดอะไรคำนี้ได้ไหม
ว่า
เอาไปเถอะไอ้พวกเหี้ย
คืนมันได้ไวเลย
เอามา
ไป
ไปกันต่อครับ ที่ว่าต้องไปให้ได้
โอ้โห
หนังเหนียวนี่ใส่ในน่องโอ้ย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 แตงโม
วงขาแล้วมั้ง
มาครับเดี๋ยวผมดูเอง เอ้ย
โอ้โห